สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Care Bear วันนี้เราจะมาเล่นเป็น Care Bear นะคะ ก็คือใน map นี้ก็จะเขาจะให้ทำแบบ เราต้องเป็น Care Bear สมมติเราต้องเป็น Care Bear เราต้องไปจัดการสัตว์ประหลาดสีม่วงอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าดับตับเป็ดสีม่วง ดับตับม่วงไปแล้ว เริ่มเล่น แรกฉากแรกก็จะเป็นอย่างนี้ มันมาแล้ว นี่คือแบรนด์สีส้ม carebear สีส้ม มันรูปหัวใจไม่รู้ว่าชื่ออะไร ไป นี่ เดินตามเดินตาม เดินตามเดินตามไปก่อน ตรง carebear สีส้มนี่ไป เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันรถของ carebear นี่นะ นี่ อะไร นี่มัน carebear ตัวร้ายนี่หว่า แต่ว่าได้ยินว่ามันต้องเป็นตัวสีม่วงหมด อันนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่แน่นอน อันนี้น่าจะเป็นตัว นี่ปลอมตัวเป็น มาเป็นหัวหน้า ใช่มันต้องตัวสีม่วงหมดเลย นี่คือเป็นสีม่วงนี่คือตัวเริ่มต้นของเกมนี้นี่ นี่ นั่นคือตัวเริ่มต้นของเกมนี้ ไปผ่าน ไป เอ้ย อ้อย ไป อ้าวอุ้ยตัวรถ ไปได้แล้ว นี่ไงแค่เป็นอุ้ยไม่ใช่แค่เป็นสัตว์เลี้ยงแบบอันนี้ก็งง ลูกมันอยู่ไหน โอเค กระโดดขึ้นไปอันนี้ง่ายมาก คือทำมาก่อน กด อันนี้มันลูกบอล ไป ฟิว มาส่งแล้วจ้า เนี่ยเราต้องได้เป็นลูกอมอันนี้นะ แต่ว่าเคยทำมาก่อนก็เลยได้เป็นอย่างนี้ โอเค อู้ สไลด์ไม่ค่อยเป็นนะในคอมสไลด์ไม่เป็นนะมาเร็วนี่ไงตัวจริง ตัวจริงตัวจริงอยู่ตรงนี้ ฉีดเหมือนเดิม นี่ ฉีดฉีดโอ้ยทีเดียวได้ นี่ไง ตัวนี้ออกมาแล้ว เย่ออกมาได้แล้ว นี่ อ๋อ ลูกบอล ลูกบอลจะเป็นวงกลมอ่ะที่เราต้องสุ่มอ่ะ นี่ เอ้าอุ้ยนี่ไง เจอแล้วลูกบอล โอ้ยกดเลย โอเครถปลอดภัยแล้ว โอเคนั่งรถไปปราสาทนั่นแล้ว จ้าจ๋า หายตัวไปไหนแล้วไม่รู้ มันก็จะได้สัตว์เลี้ยงนะ นี้มาฟรี แต่ว่าขอเอาเป็นอันอื่น มีหลายตัว ขอเลือกเป็นปูเที่ยวแล้วกัน ปูเนียว ปูเที่ยวว่าปูเที่ยว จะเป็นตัวแบบ นี่มันสามารถสลับตัวได้เลยนะ จะเป็นตัวไหนอะไรพวกนี้ ซึ่งแตงมีหมด ซึ่งแตงเกือบจะมีหมด เกือบจะหมดละ นิงจะอันนี้คือด่านแรก เราจะเลือกเป็นตัวนี้นะ ตัวเริ่มต้น ไปเล่น โอเค ไม่มี อุ้ย ตัวนี้ลงอีกแล้ว กด E ไปแล้ว กันไปไหม มาแล้ว โอ้ย สูงซะเหลือเกิน เอา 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 อะ ว้าว เย้ ได้ตัวนี้แล้ว เห็นตัวไหม นี่ ไม่มีอะไรไปต่อ นี่ไงฉีดได้ตัวนี้อันนี้ฉีดได้ใช่ไหมมันเป็นสัญลักษณ์เดียวกัน ฉีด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  ฉีด เฮ้ยเห็นสัญลักษณ์นุ่น อุ้ยลืมไปเลยอุ้ยโดนละ นี้อันนี้ก็จะสอนเหมือนกันนะก็คือต้องหยิบลูกบอลไม่ใช่หยิบลูกบอลแล้วโยนแบบนี้นะโอ้นี่ไงต้องโยนแบบนี้แต่ไม่ได้กดโยนอะไรนะ ต้องแบบ กระโดดไปถึงตรงนั้นให้ได้แล้วก็จะได้ ใกล้จะครบแล้ว เย้ครบแล้ว จริงๆอันนี้จะมีcarebear สีฟ้าอยู่นะ นี่ฉากเป็นงี้ เดี๋ยวให้ดู ออกไม่ได้ ออกไม่ได้เหรอ นี่ไงรอยกันเบรกมาแล้วนี่ ต้องใช้carebear สีฟ้าเหมือนกันนะ เฮ้ยเสียงอะไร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  มอง นั่น มาแล้ว ตัวนี้มาแล้ว โหฮะ โอ้ มันหาอะไรอยู่ แน่ โอ้เอาสมุดขว้าง เอาสมุดทิ้งเอาสมุดขว้าง สมุดทิ้ง โอ้ไปกันเลย ยิ้มเหมือนแค่แบบสีฟ้าขยับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยจริงๆเคยทำ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ของไอ้ตัวนี้ เชิญตัวนี้อยู่ อุ้ยเจอ แป๊บนึงเฉดอันนี้ให้หมดก่อนเฉด เอ๊ะแป๊บนึงนะขอไปเก็บข้างบนนั่นก่อน เก็บเสร็จแล้วได้แล้ว อุ้ย เกือบตกลงมาตรงนี้ ฉีด ฉีด นี่เกือบโดนแล้ว นี่ไง ฉีด นี่เข้าไปได้แล้ว เอ้ย อีกแล้วตัวนี้อีกแล้วมาบ่อยเกิน โอ้ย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 เกือบ ไม่ได้เก็บเหรียญเหรียญมีเยอะแล้วไม่อยากเก็บละ อ้าวตก จริงๆมันง่ายแต่ว่าตัวเองตกเอง เก็บไปก่อน วู้ เก็บ เก็บเก็บ กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด กระโดด กระโดดไปเรื่อยๆ กระโดดไปเรื่อยๆ อุ้ยตอนนี้แยะอู้เกือบโดน เก็บเหรียญไว้ก่อนเผื่อได้ทำอะไร เหรียญอยู่ 2,000 แล้วเนี่ย เย้ ไปดีกว่า นี่ไงก็จะมีแผ่นเสียงให้เก็บจริงแผ่นเสียงนี่เก็บไปละเก็บตั้งนานด้วย ว้าวกระตกกระตก จริงๆง่ายง่าย จะ เกือบอีกนิดเดียวจะ เดี๋ยวเก็บแผ่นเสียง ไม่ทันได้เก็บละบาย ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ คราวนี้จะเปลี่ยนตัวบ้าง เป็นตัวดีโอ้ยลื่นลื่นลื่น ตัวนี้ ดีกว่า นี่กดฉีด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  ต้องใช้ carebear แตงมีตัวนี้ นี่ไงเจอตรงนั้นละ ว้ายตกอีกแล้ว อะไรแอปเปิลไม่มี ลูกว่าวก็ไม่มี นี่ โอ้ โห วิ โอ้ยเออ วิ นี่ นี่โอ้ นี่ต้องใช้ตัวนี้เหมือนนี่เลย ชีด ลอย เอ้า ไม่ทันเจ็ดเหรียญนั่น โอ้ตรงนี้มี เย่ อ้าย ลอยลอยลอย มีนี่อยู่ ฟี ตกพอดี มาทำไม แล้วมันมาทำไม ไหนโลกหนึ่งนี่ต้องเก็บอีกแคนดี้ที่ให้ได้เท่าไหร่ เฮ้ยลืมไปอันนี้ แต่ว่า <laughs> ไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดูมีตัวไหนจะไม่ให้ดู นี่ตัวนี้ มีตัวนี้เอาตัวโอเค ว่าบักละ นี่เจอแล้วเจอแล้ว รูปหัวใจนี่รูปหัวใจแต่นี่เป็นสีน้ำตาลไม่เลย ใช่ วิ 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 เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยลงสองทาง กระโดดกระโดดอันนี้ต้องทำอะไรบ้าง ทำอะไร นี่ทำไม เออ ไม่ เกือบไปไม่ได้ อยู่สูงอะทำไงไปเอานี้ก่อนดีกว่า วิ โอเคจะได้แคนดี้แล้ว นี่ยังจะไม่กลับยังไม่กลับ ไม่มานี่คนเมฆ ไม่ ไม่ อะ ตกตุยเย่ เจอแล้ว งงสับสนทาง นี่ขึ้นก้อนเมฆมา โอ้ยไปข้างบนแล้ว เอาตัวนี้ไปส่ง อู้ เกือบเก็บเหรียญไม่ทัน นี่เจอแล้ว เจอสักที เกือบ กด E โอเคไป ทำอันนี้เสร็จแล้ว รีบๆลงมา โอเค ขึ้นไป โอ้โห มุนตลิติติ้วแล้ว วิ จัดแม่ใจ นั่นคือ นั่นน่ะ กระโดดกระโดดวู้ขึ้นมาได้ จะเก็บ แผ่นเสียง นี่เก็บได้เร็ว ไปจะกลับบ้านตรงนู้น วิ่ ลอยกลับได้ไหมอ่ะ <laughs> ขึ้นมาอยู่บนหัวใจเลย วิ่ กับปิ้ง คือด่านที่สอง สาม สี่ ห้า ด่านสุดท้ายเอาไว้ part หน้า part หน้า เอาไว้ part หน้าเดี๋ยวมา มีรูปปั้น carebear กินอยู่ โอเคตรงนี้ก็อันนี้เดี๋ยวไว้ part หน้า แค่นี้ก็สำหรับขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสวย ต่อๆไปด้วยค่ะ